มื้อนี้มีงานครับ มื้อนี้มีงานเฮ็ดวุ้นครับ งานอิหยังบ่ทันได้บอกดอก เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ตอนนี้กำลังนึ่งขนมปุยฝ้ายอยู่ครับ เป็นขนมมงคลของคนจีน ฟูดีไหม
ดีอยู่
เอ้า ถือผ้าไว้ทำไมอ่ะ
มันมีข้างเดียวอะ
โอ้ย ขนมกูเลยหน้าเสียเบิด โอ้ย อันแรก
มันเสียอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องห่วง อันแรกไม่ฟู ถือว่ายังไม่ผ่าน เดี๋ยวจะมาเบิ่งอันสอง อ๋อ รู้แล้วทำไมไม่ฟู มันเป็นที่น้ำมัน อันนี้ก็จักฟ้าวมาจัดให้หยังเนาะนี่แหม โอ้ย ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะอีแม่เอ้ย ก็เฮ็ดว่าเฮ็ดไปทีละอย่างเว้ย จักสิเฮ็ดอีหยังแหน่ ทั้งวุ้น ทั้งขนมเค้ก ทั้งปุยฝ้าย อย่างละประมาณ 200 ชิ้นครับ อีแม่กูงงหมดแล้ว เอาถาดอยู่ไสอีหล่า คำแพง มันไม่ฟูอันเนี้ย อันนี้เอาไว้เฮ็ดกินครับ เฮ็ดกิน
เอาไว้เฮ็ดกินเลย
เนี่ย ไม่รู้ว่าจะรีบเรียงไปไหนเนี่ย ก็งึดเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ตกแตกได้บัดนี้ เอา
อุ้ย ยังบ่นเนี่ยบอ
โอ้ย สาเวลาหมดเอ้ย บ่ทันได้นึ่งอีกอยู่ มาแกะอยู่นี่บ่ได้นึ่งง่ายดอก เอา เดี๋ยวเอฟซีก่อน เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดอีกก่อน นี่ครับขนม เฮ็ดไว้หลายแฮงพี่น้อง พุ้น อันนี้กำลังนึ่ง มันบ่ทันได้ฟูปานใดครับ พุ้นนึ่ง อันนี้ก็วุ้นก็กำลังกวนครับ คือบ่เดือดจักเทื่อล่ะ วุ้นกะทิครับ วุ้นกะทิ นี่หนึ่งถ้วยฟู แล้วก็จะทำเค้กใบเตย แป้งเค้กซื้อมาแล้วครับ อันนี้เขาเอิ้นปุยฝ้ายครับ ปุยฝ้าย ฟูงามบ่พี่น้อง ฟูงามบ่ สุดยอดครับ ฝีมือครับ อันบ่ฟูบ่ให้เบิ่งดอกปกติ <laughs> อันนี้เจ๊มดสิให้หยังเกาะ หยอดวุ้นบ่ สามถาดพี่น้อง เลี้ยงเบิดบ้าน <laughs> มันสิบ่ได้กินนั่น โอ้ แม่นแนวอีหละ บ่ได้กินเบิดบ้านพุ้นบ่ มันสิได้หลายปานนั้นบ่ คือเลี้ยงไว้คักแท้ นี่ครับ เหลือเค้กอิหยังเกาะ ใบเตยบ่หมด บ่ทันได้เฮ็ดครับ ตวงแป้งตวงหยังไว้แล้ว เซียนมด เซียนมด บ่ต้องเฮ็ดหลายเฮ้ย เพราะว่าปุยฝ้ายเฮาหลายแล้ว เข้าใจ you know ดองดอง 37 แล้ว ใกล้แล้ว อีก 3 นาทีเตรียมมาออกได้แล้วเนาะ น้องมดนะ พรุ่งนี้แล้วเจ้าจะเข้าพาขวัญ โอ้ บ่แม่นเพลงนี้เว้ย มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสู่ขวัญทุนดองแฟนเก่า เขาร้องอะไรก็ลืมแล้ว บ่ได้ร้องโดน อันนั้นมือสังหารเนาะ มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานก่อน งานอิหยังก็ร้องไว้นะครับ สอนสินชัย บ่ ถ้าสาธิตได้อยู่ครับ พรุ่งนี้แล้วเจ้าจะเข้าพาขวัญ
เท่าไหร่
ส่วนอ้ายเป็นมือสังหาร
38 แล้ว
เชือดงัวเลี้ยงงาน 40 เสียงลั่นโหดแซว ช่วยงานกินดอง ให้น้องคบครันทุกแนว ตำแหน่งอ้ายคนหางแถว ก็เป็นเกียรติแล้วคือมือสังหาร แท้แท้ มื้อนี้งานหยังครับ เจมด บ่บอกบ่ บ่บอกบ่บอก
ใครถามเลย ไม่มีใครถามเลยพูดอยู่คนเดียว
ไม่บอกครับ ตัวงุบงิบไปก่อน งุบงิบไปก่อน โอ้ ผลครับ อาจารย์เขานะ อาจารย์อิหยังก่อน อาจารย์ YouTube <laughs> อาจารย์ YouTube ครับ อาจารย์ YouTube อันนั้นนี่ครับ เค้กใบเตยครับ เค้กใบเตย คนก่อน มันค่อนลงไปข้างล่างแล้ว คนก่อน เพราะเอาวางไว้นานแล้ว
อ่ะก็ดีแล้วตัว ผงมันจะได้ลงไปข้างล่าง ได้กรองไหม
กรอง แต่กรองอย่างละเอียดเลย มันไม่ ผงมันไม่เป็นไร เพราะเราก็ทำ อันนี้ก็ต้องติดไปด้วยดิ ไม่งั้นมันก็ไม่เขียวเลยเนาะ น้ำเขียวมันก็เขียวน้ำผงมันเนี่ยแหละ บ่แม่นติ
เอาน้ำมากินดิ
ฮะ
เอาน้ำมากินดิ แผ่น
ปาดโธ่ ใส่ฮอดกู คักบ่มึง คักเนาะ ได้ที่ละท่าใหญ่เนาะอีหล่า เอ้า ให้ป้อนนำบ่
เบิ่งกรองละเอียดแล้ว
โอ้ บ่ฮู้ มันหลอดมานะ หนึ่ง มันได้ถาดละจักอันวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ได้แค่
อ้าว
12 กำลังหนึ่ง สามเทีย เอ้า เจมด เอาออกได้แล้ว ไปดูสิ มันฟูไหม
มันเกิน มันเกิน
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง มันฟูบ่ ไปฟูบ่ ฟูบ่อีหล่า ฟูบ่ เรามาเบิ่งเค้กกล้วยหอม เดี๋ยวมื้อเช้าถ้าเบิ่งตอนมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้สิลงให้เบิ่งตอนปฏิบัติงานหน้าที่ก่อน แทนแทนแทน แมบแอดแปด ปันจะดัง โอ้ บ่ให้เบิ่งดอก ไหน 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 ไฟแรงไหน บ่ฟูจักอันเลย ไฟแฮงบัดนี้
อุ้ย ทำไมอันนี้มันเป็นแบบเนี้ย
น้ำมาดิ สูตรเจมด ไฟแฮง
เอา เขาบอกว่าไฟมันแรงแล้วหน้ามันจะแตก
ต้องโทรไปถามหม่ามี้แล้ว ถ้างั้นน่ะ
มันแรงตรงไหนเนี่ย มันเปิดไม่แรงเอง
เอาลง เอาลง เสียสามอันแล้ว บ่ทันหนึ่ง บ่ทันได้ไฟแฮง บ่ทันได้ที่อยู่ กูตายแล้วกู สามรอบแล้ว ปานนั้นว่าแม่นเซียนเฮ็ดขนม หรือว่าน้ำน้อยไปวะ
ใช่ น้ำมันน้อยไป
แล้วป้าป๋าเติมให้ อ่ะ จัดได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ว่าน้ำน้อย แล้วก็น้ำหลายอยู่นี่ละ โอ้
มันมั่ว
สูตรเจมด แล้วก็ว่าน้ำน้อย แล้วก็ว่าน้ำหลาย อย่าเพิ่งเอาใส่นะ แล้วก็น้ำน้อย แล้วก็น้ำหลาย เอ้า ถ้ามาเบิ่งน้ำหลายอีก บ่ฟูอีก บัดนี้ก็ต้องโทรหาหม่ามี้แล้ว ว่ามันต้องน้ำน้อยหรือน้ำหลาย โอ้ เราก็เปิดน้ำหลายโพด ทนบ่ไหว
ใส่อีก
เอ้า มื้อนั้นมึงนึ่งอันนั้น มันคือว่ากูใส่น้ำหลายมันบ่ขึ้นอีก เอ้า มื้อนี้ว่าคือใส่น้ำน้อยบ่ขึ้นบัดนี้ เอ้า เอ้า
อะไร เอ้า อะไร
เอ้า เอา
ไฟมันหอดดากมันนี่
เออ เอา เอา
เพราะว่ามันเปิดสองเตาพร้อมกันไฟก็ไม่แรง
อู้ บ่เกี่ยวดอก เบิ่งไฟอันนั้นเนี่ย บ่เดือดจักหน่อยนี่
เนี่ยไฟมันไม่ค่อยแรงเห็นไหม
เรากวนวุ้นก่อนดีไหม เอาวุ้นมาใส่นี่แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะ แป๊บเดียวเอง แล้วก็เราจะได้รีบไปหยอด
ไปไปไป จะไปทำอะไรก็ไปไป ทำมา เอายายมาสิ
เอ้า ก็ยกให้แน่มา ก็ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ปานนั้นว่าซอยกันทำมาหากิน เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมัน โอ้ย นี่ครับ นี่เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
โอ๊ย มาซอยไปนอนแล้วปาน
เออ ไปใช้เป็นนานแล้ว เป็นนานแห้งแล้ว
ปากเป็นหัวนี่เขาเว้า
โอ้ย เติมดอก กูบ่ย้านดอก
เหรอ มาก
อย่า อย่า เร็วๆ รีบ โอ้ย มันจะดึกแล้วเนี่ย
ดึกจะสร้าง
ออเดอร์เขาสั่งมานี่ 2,000 ก้อนเนี่ย มึงสิเฮ็ดให้เขาได้บ่นี่ เอา เอา
กระทะเขาอ่อนแอซะเหลือเกิน แม่ไฟแรงเลย จางมองมึงมาที่เลย
เออ ให้มันเดือด บุบบุบบุบ เสี้ยนน่ะ เราจะได้รับรีบไปหยอด เข้าใจไหม
จะไปรีบไปหยอดได้ไง ต้องรอให้มันเย็นอีก
เออ ก็รอให้มันอุ่นๆ อุ่นๆ
เนี่ยมันเป็นวุ้นแล้วเนี่ย
นั่นไง ก็ไฟมันไม่ร้อนไง เข้าใจ
ไม่ใช่ ที่มันอยู่ในทัพพีเนี่ย
เออ นั่นเห็นมันโดน มันโดน
เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนแม่ป้ายืนทำกับข้าวอะ
แม่ป้า แม่ป้า แม่ป้าคนสวย อ่ะ เดี๋ยวข้อยไปหยอดวุ้นก่อน เดี๋ยวข้อยเบิ่งมันเดือดเด้อพี่น้องเด้อ จั่งว่ากัน คิดฮอดคิดถึงกันทุกผู้ทุกคนครับ FC ครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ครับ